จุให้เลย
เอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบามี่ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองเข้าไปใส่บ่ได้พี่น้องตลาดมันก็คือตลาด ลาบก็คือลาบ แต่ว่าคนสิได้กินลาบ มันต้องมีขั้นต่ำ50 บาทลาบต้ม100
ผมอยู่ลูก
นี่บามี่ ขอทายติดหมอได้บ่ยัง
ถ่ายเลยค่ะ <laughs> นี่เพียพงใส่ล่ะ
เอาเพีย เอาเพีย เบื้องการคนลาบจ่อๆพี่น้องผม
พงใส่ตาคนน่ะนะ
ฟงแน่ เอา น้องพรเด้น้องพรเด้
น้องพรไม่ใส่ ใส่แท้แล้ว
เป็นหยัง ใส่ของแท้แล้ว
ต้ม
ฮะ
น้องพรใส่ต้ม
โอ้คุณแม่กรเฮาน้องพรใส่ต้มแล้ว พี่น้อง อันนี้อีหยังบ่รู้บ่ แดงจึ้งครึ่ง คลิปนี้บ้ามีเสียบ่เกิน3 นาที
สุดยอดแล้ว
บ่ต้องชิม
บ่
มั่นใจ คุณแม่กรมั่นใจครับพี่น้องผมมาตักใส่ถุงเลย ที่ขายดิบขายดีนี่ย้อนบ่ซิมแม่นบ่ครับ
ย้อนแซ่บอยู่แล้ว
โอ้แซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ้ามีว่าสิมาจุปกติเฮาสิจุกันอยู่นี่เพิ่นสิเสียงไว้ตอนหนึงมื้อนี้เพิ่นบ่เสียง แปลกใจ มันแปลกใจบอกว่ามาซอยอยู่ตู้ซอยอยู่ตู้จังได๋แต่นี่ก็บ่พ่อพี่พ่อน้องอยู่พี่น้องเอ้ย แม่นครับแต่นี่ก็บ่คู่กันอยู่ว่ามีสิมาจุซื่อๆนี่มันก็น่าเกลียดเนาะครับเนาะ จุแล้วบาดนี้กระเทียมเฮาก็ฟรีเด้บาดนี่เนี่ย จุแล้วกระเทียมก็ฟรี เห็นบ่ วนมั่วนี่ เข้ากันคักแต่นี่กับคุณพ่ออย่างนี้
บ่พ่อเขาความไม่ใส่
คุณพี่น้องบ้านว่ามีขาดผู้สาวงามเป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ผู้งามๆพี่น้องผม อันผู้บ่งามไปเบิดแล้วต้องมีแต่ผู้งามๆผู้งามอยู่นี่ คุณนายได้หยังแน่ครับนั่น คุณนายประหลัด ได้เป็นโซนพี่น้อง
ไปจุบ้าน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้แล้วแม่กวนให้เรา มาบ้าวต้นเจ้าเบิ่งเด้อ บ่แม่นข่อยใส่สีพิเศษเด้อบ้าวต้นข่อยว่าซีน ขี้ไล่กับคำนึงแน่ข่อยใจสิขาดข่อยอยากกินเหล้าไทยเดียนแต่ว่าเมียบ่ให้กิน ข่อยละอิจฉาหมู่เจ้าคักนี่ นี่พี่น้องเฮามาจุแม่กวนอนุญาตแล้วว่าซั่นกับคุณพ่อนี่แก้วพี่น้อง ซอยจุบ้าพูดแล้วแล้ว พี่น้อง อำบุยนี่เดี๋ยวว่ามีเสียสูตรนี่เบิ่งพันว่าคุณว่าเอานี่พันน้ำ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอาคุณว่าพันให้นะ นี่ทั้งตับทั้งซีนพี่น้องผมมาไอ้ ทั้งตับทั้งซีนเดี๋ยวเฮาจุ คันจุซ่าเดี๋ยวเฮาก็คิดนั่นคิดนี่อีกจุซ่าเดี๋ยวก็คิดนั่นคิดนี่อีกบ่ได้จุตุ้ยลงไป พี่น้อง ก็อยากย้ายสมโนครัวไปอยู่กับคุณพ่อนี่ แม่กวนไปอยู่นำบ่นี่
ด้วยการเลี้ยง
สวัสดีครับพี่น้องผม
การเลี้ยง
ข้านเลี้ยง น้ำก็จุคำเดียวกับข้านเลี้ยงพี่น้อง หวานตับ หวานตีน แล้วก็กรอบๆของเขานี่อย่าง30 กีบมาคุณพ่อ
คอยขี้ริ้ว
ครับกับลาบแม่กวน ขาดทุกมื้อ บ่มีมือใดบ่ขาดขันจีนบ่ขาดทรงกะขาด แซ่บพี่น้องผม แน่นอนนี่ พี่พาน้องไปเบิ่งยาอื่นได้บ่ละบาด คำเดียวก็มีแห้งแล้วคุณพ่อ เอาเลยครับ ได้เลย ถ้าพี่น้องเขาได้กินสิ่งแซ่บๆแนวนี้ เฮ้ยปกติสิเอาดินมันมาพ่อแม่นบ่สัมผัสเจียงสิน
สั่งไว้แล้วมัน
ก็ไม่ความ
มันเฮาบ่ได้ไปเอาอีก
แต่ว่า ผู้ลางคนเขามักจังสี่ที่แบบที่เป็น เนื้อจังสี่ไหม
เออผู้คนเขาก็บ่มักมัน
คนมันก็ว่าโดยมากเพิ่นว่ามีติดมันจังน้อยย่ามลาบไปให้มันมี เป็นฟองมันลอยขึ้นมาเนี่ย บ้ามีกินได้ถึงสอง
ได้เปรียบหมู่มา
ครับ ได้เปรียบมัวบ่หิ
มันต้องลาบสุกคันติดมันแล้วมันแซ่บ
ร้อยฟอง เดี๋ยวว่ามีผ้าไปเบิ่งยาอื่นก่อนเบิ่ง มันเหลืออยู่สองตอนพี่น้องเดี๋ยวเรากลับมาจุ กลับมาจุ บ้าต้นขายดีสมัยก่อนบ่ ถามจริงเอาบ้าคนเจ้าขายดีสมัยก่อนบ่อยู่เขื่อนสิรินธรเจ้า แต่ว่าอยู่นี่ เรา popular เถอะ popular หมายถึงว่า ไผมา โดยมากสิสั่ง บ่ว่าสิเป็นลาบหรือต้ม ขาดทุกมื้อ บ้ามีคำนวณเบิ่งเราขายได้มื้อประมาณจัก4-5,000 5,000กำไรตีเข้าถุงเน็ตๆประมาณ 2,500 เป็นทุนเครื่องนึงเป็นไรเครื่องนึง 2,500 เดือนละประมาณ 7-8 หมื่น ไปเฮ็ดไสได้เฮาจบป.4 ป.5 ป.6 ก็ไปเฮ็ดไสได้บ้ามีจบปริญญาตรีบ่มีเงินเดือนจักบาทเลย โอ้ยบอกมากูอายเด้เอา ไปย่างพี่น้องบาทเดี๋ยวยังกลับมาเฮา ถ่ายต้มเดือดก่อน ต้มกับสดๆเห็นบ่ฟองมันสิบ่ค่อยมีย้อนว่าหยังเพิ่นสิคอยท่าออกท่าออกท่าออกพี่น้อง ให้มันเปียดีๆแล้วก็เอา ทาโกยากิ โอ้มื้อนี้คนหลายพี่น้องแม่ผู้ใหญ่ได้หยังครับมื้อนี้
แล้วก็เขามาค่ะ
ไปป้า พอก็เข้ามาเนาะครับผมต้มถุงบักใหญ่พี่น้อง50 บาทปานได้ฟรี น่อง15 บาท ขนมไม้เฮาขนมไม้นี่ เอิ้นหยังบ่มีบ่ฮู้แต่ว่าก็คิดว่าคันกินก็สิเบิดเป็น10โอเคเย็นพี่น้องเครปเย็น พี่น้อง ถอดเสียออกเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่เด้อ
แน่นหันหน้ามาไหม
สิมาถอดบอกให้น้อง
ผู้สาวไปเที่ยวตลาดหันหน้ามาไหมหันหน้ามาไหมเอาเป็นรูปหน้าปกเนี่ย พี่น้อง พิซซ่าก็มี ห่วย พิซซ่ายโส มีบริการส่งฟรีในเมืองแสดงว่ามาจากในเมืองเนาะครับเนาะถาดเท่าไหร่ครับ
มี5979 139ครับ
มีทั้งสามระดับ59 79 100 กว่าบาท59 79ละ100 กว่าบาทอยากกินพิซซ่าใส่เราไม่ออกไปใส่บ้าวต่อกับอีสานบ้านข่อยเอง พูดพี่น้องมื้อนี้เข้มตะเกาแซว
ซื้อซอยกูได้
ป่าพวกไฟก็มีพี่น้อง เอาใส่ย่างหมูย่างเฮาบ่อยู่เนี่ยมื้อนี้ จากเด็กน้อยตัวกับเปียคู่มือได้เมียแล้วพี่น้อง ได้หรือบ่ได้ บ่ทันได้ เดี๋ยวเขียงสิ้นอีหมองนึงอยู่นี่ก็บ่มีพี่น้อง
มาซื้อกุ้งนะนี่มาโคตรกุ้งเด้อเนี่ย
กุ้งถาดละ100พี่น้องผมปานได้ฟรีอีกแล้ว100เดียวเอาไปกิน คันบ่แม่นกินเป็น10จังได๋ก็อิ่มพี่น้อง เฮ็ดกินในครัวเรือนเนาะครับเนาะไปเฮ็ดกุ้งแช่ไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเดี๋ยวบ้ามีนับให้ประมาณ20กว่าตัว20กว่าตัว20กว่าตัวการกินนี่มันบ่ธรรมดาดิตาเหลี่ยมเมาๆอยู่พุ่น
มาดูต้นเฉาก๊วยนะครับ แล้วก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆ
อีหยัง เอาสิเบิ่งหยังว่างหันตาเหลี่ยมเมาๆพี่น้องสิสงสัยในตัวบ้ามีแล้วว่ามีไปเฮ็ดอีหยังจังใดจังซั่นจังซี่ว่าหน้าแดงว่าซั่น
มีการบอกหมูดูให้หน่อย
เอาพี่น้องผม ร้านปลาหมึกย่างที่ดังที่สุดในย่านนี้ ไม่ละเศร้า
ครับผม
ถือปานไดฟรี บักหอยแครงเกี่ยวขายจักบาท
10 บาทครับ
10 บาทปานไดฟรีพี่น้องดึกทำไม
เฮ้ยของเพิ่น
ของเพิ่นเอาครับกับของเพิ่นนั่นล่ะบ่แม่นของเฮาเนาะครับเนาะไอ้อันนั้นตอนโคโลเฮอนี่หยังคือบักหน่วยตูม
อันนี้เป็นปากมันนะครับในปากครับ
ปลามันจักบาทครับ
ปาก20 บาทครับ
20 บาทพี่น้องตอนบักใหญ่
ครับผม
บ้านหอเวลานอนกำลังความจะฟังไว้อยู่
คนใจรักยังไงก็ถึง
ช่วงนี้ ครับพี่น้องผมต้องเข้าใจนะครับช่วงนี้คือ รถแห่หลาย บุญพระเวทบุญบวช บุญพระเวทบุญบวช แห่กัน บาดถามว่าเนี่ย จริงๆพ่อค้าแม่ค้าก็สีหลายอยู่เด้ ถ้าเพิ่นก็ติดงานแบบนี้ล่ะติดงานบวชแน่ติดงานพระเวท ติดงานแห่กันแล้วก็ เพิ่นก็บ่ได้มาแต่ถามว่าผู้ที่บ่หยุดกันนี่ล่ะไปหยังว่ามีอะไร ลาบแม่กวนนี่แปลกเราบ่หยุดไหมเราบ่มีวันหยุดราชการบ่จังได๋ก็สงสัยตรงนี้ เห็นไหมครับบ่มีวันหยุดราชการบ่ครับคือจังได ฮะ บ่หยุดเลยบ่มื้อเจ้าอยู่นะ พี่น้อง ต้มพี่น้องบาดนี้ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ขายต้มบ่บาทนี่ ถามเนี่ยต้มเป็นหยังจังบ่แบบบ่มีมันบ่มีไข่เลย
บ่ใส่
ทางที่มัน
ตัดถิ่มมาเลยมันบอกมา
คุณภาพของเฮา
คัดมาอย่างสุดยอด
ขัดมาอย่างดี
คัดสรรอย่างดีเพื่อลูกค้าเลย
ก็สังเกตหลายอยู่เลยนี่สังเกตว่าพี่น้องทางที่มันมีอาจจะเป็นตอนมันตอนใดเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ลอยอยู่หน้าเนี่ยมันบ่มีมันเลยเด้ มันใส่เป็นใส่ ตับเป็นตับเนื้อเป็นเนื้อมันส่วนมันแต่ว่ามันบ่ลอยหน้าด้วยมันนั่นไหม ได้แล้วครับ
อันนี้ต้มเปรี้ยว เขาสั่งอันนี้เขาสั่งไว้
อ๋อลาบพร้อมบ่ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ขาดบ่ได้
เจ็ดอ้อมบาท
โอ้อ้อมพร้อมเอาจะอ้อมเปลี่ยนอยู่บ่แม่ก่อน
อ้อมเป็นแล้วเนาะแซ่บก็อย่างตัว
เอา แต่ว่าแซ่บคือสิตายนี่พี่น้องดีตัวเราบ่ว่าจังซี่เอาเบิ่งอ้อมแล้วก็อำลาพระจากกันไป ปฏิบ่เบิ่งแนวอื่นก็นี่แหละพี่น้องมัน คนน้อยมื้อนี้บุญบ่ว่าสิเป็นพระเวทแห่กันเนาะครับเนาะรถแห่ คนมันโหไปหันเบิด โอ้อันนี้อ้อมพี่น้องอ้อม เดี๋ยวเบิ่งอ้อมแล้วกำลาพระจากกันไปกับเขียงซีนแม่ก่อนเนาะครับเนาะ ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลงสิพ่อเล่า ทุกมื้อทุกเว้น เฮาเบิ่งอ้อมแล้วเฮาสิอำลาพระจากกันไป อ้อมซีน อ้อมเขาเอิ้นอ้อมร่วมบ่ อ้อมปกติเจ้าสิเฮ็ดขมอยู่แม่ก่อน แล้วถ้าลูกค้าสั่ง
มันมีแล้วดอกผัก
มีแล้วดอกผักผักบัว ผักบัว ใส่ลงไป ใส่ผักอีเลือดน้ำหัวละพาน้ำ บ้า เติมขมพี่น้องเติมขมมาแล้วว่ามีจอบอยู่ว่าแล้วสีอ้อมแนวใด ใส่ขี้งัวลงไปพี่น้อง ใส่ขี้มันตามด้วยผักย้อนแย่งอีหลีเดีอาหารอีสานประเภท ลาบประเภทต้มประเภทอ่อมนี่เนาะครับเนาะนี่ มันขึ้นมาจังซี่มันฮ้อนเนาะครับเนาะ อันนี้อิหยังครับ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วชูรส
ปลานิดหน่อยเอาเบิ่งพี่น้องผมอ่ะพอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อคลิปนี้บ้ามีอยาก เจาะเลือกซื่อๆว่าเราเฮ็ดอ้อมแนวใดซั่นดี
อ้อมเฝ้า
อ้อมฟ้าว อ้อมฟ้าวแนวใดพี่น้อง บ่เคยได้ยินจักเที่ยเด้
เปล่าตัวใส่เครื่องในเครื่องนึงใส่เนื้อสดเครื่องนึง
อ๋อบ่อยากให้เนื้อมันหยาบ ก็เลยใส่เนื้อทีหลัง นี่ก็มีสูตรอยู่นั่นล่ะบ้ามีกับคู่พักลักจำเอามาคือกันนั่นแหละ เอา เดี๋ยวอ้อมแล้วเฮาก็อำลาพาจากกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง โอ้ใส่ซีนลงที่หลังหมูคนๆเอาเลยคันแนวนี่ โอ้มีเลือดอีก อ๋อให้มันเข้มข้นบ่ฮะ
หอม
โอ้ยผู้ใดสั่งอ้อมนี่ได้เปรียบเด้พี่น้อง
ออมนี่60ค่ะ
60ก็คุ้ม100ก็คุ้ม
แม่นค่ะ
ใส่ทุกอย่างนั่นเด้ ไปแล้วพี่น้อง เอ้าพ้อกันคลิปหน้า เบิ่งว่าใส่ถุงบนว่าอ้อมแล้วบ่สิเทถิ่มบ่แม่นเด้พี่น้อง อ้อมแล้วใส่ถุงให้ลูกค้าให้พี่ให้น้อง คันบ่ทายเพิ่นสิว่าเอาอ้อมแล้วเทถิ่มบ่เพิ่นสิว่าอีก ครับ เอาเทลงไปแม่กวนเลยเรียบร้อยพี่น้องผม60 บาทปานได้ฟรีอิ่มเบิดเฮียนพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ